มาดูกันนะคะว่าทุกวันนี้เขามองคุณยังไงบ้าง จากว่าในอดีตเนาะ <laughs> โอ้ในความคิดของเขาเขามีสเกลเกี่ยวข้องกับตัวคุณหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าอะไรบ้างนะคะ หนึ่งแหละเขามองว่าคุณ strong stronger คือหมายถึงว่า เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่มีความเข้มแข็งอดทน ไปไหนก็ไปคนเดียวได้ทำอะไรได้ กินข้าวคนเดียวได้ มันคือดีนะ มันคือบุคลิกของคนที่มีเสน่ห์ซึ่งเขามองว่าเขาไม่เคยเจอแบบนี้เลยอะ แล้วยังไงอีก โอ้ แล้วความรู้สึกของเขาอะไพ่ Temperance เนี่ย นั่นแสดงว่ามันเริ่มเยอะขึ้น เยอะขึ้นไปเรื่อยๆ จากครั้งแรกอะลองไปดูครั้งแรกอะ เขามองว่าการพูดคุยกับคุณก็งั้นๆแหละ คงไม่ได้มีอะไรแตกต่าง ก็คือมีการประเมินในเบื้องต้นด้วยว่า การคุยกับคุณก็คือเหมือนกับคุยกับคนที่เป็นแบบลูกค้าหรือเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักอะไรแบบเนี้ย แล้วก็คงไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ที่ไหนได้ Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นไพ่ของเนื้อคู่ หรือในอนาคตเนี่ยมันเป็นไพ่ของ commitment ก็ได้ นั่นแสดงว่าความรู้สึกของเขาอะ มัน ได้ในระดับหนึ่ง แต่ระหว่างคุณกับเขามาเจอกันอะ มันก็คือพรหมลิขิตนั่นแหละ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เนี่ยจากความรู้สึกแรกเริ่มก็ คุยมา ก็โอเค เป็นคนที่ใช้ได้ในระดับหนึ่ง พอคุยไปเริ่มรู้สึก เอ๊ะ มันมีอะไรพิเศษ ลองคุยอีก ดึงศักยภาพของคุณออกมา ถามนู่นถามนี่ถามอะไรหลายอย่าง เพื่อจะดูแนวคิดความรู้สึกของคุณอะว่าคุณอะจะตอบยังไง เขาจะดูวิสัยทัศน์ของคุณ สุดท้าย เนี่ยณตอนนี้มีอาการแบบ ไม่ได้ละ คนคนนี้จะปล่อยไม่ได้ เพราะว่ายิ่งคุยยิ่งโดนใจอย่างนี้เลย <coughs> เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปหนึ่งไม้ เขาจะมีการ take action บางอย่าง เพื่อ ให้คุณอะคุยกับเขานอกเหนือจากเรื่องงานเรื่องส่วนตัว หรือหมายถึงการที่เขาอะโอ๊ย หากระดิ่งไม่เจอ อยากให้คุณอะ สานสัมพันธ์กับเขาในรูปแบบที่ว่า เริ่มให้ความสนิทสนมกับเขาหรือเขาอะจะทำตัวให้คุณอะมองว่าเขาอะปลอดภัยนะ เขาสามารถช่วยเหลือคุณได้ในหลายๆอย่างหลายๆด้าน นี่ก็เป็นไพ่เนื้อคู่เหมือนกันนะ เหมือนกับยิ่งคุยไปยิ่งคุยไป ตกหลุมรักซะงั้นน่ะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใช่คนที่เขาตามหามาเนิ่นนานแล้ว ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลย มีเพียงแค่คุณนั่นแหละ นั่นแสดงว่าภาพประมวลทั้งหมดน่ะที่ผ่านมาเมื่อในอดีตน่ะ ก็ ไม่ได้มากอะไร แต่พอยิ่งคุยยิ่งคุย เขารู้สึกว่าเขาภาคภูมิใจในการที่เขาอะได้คุยกับคุณ และก็ได้เข้าถึงคุณได้มาก และเขาก็จะดำเนินความสัมพันธ์เนี้ยต่อไปอีกตาม step แบบเป็นขั้นตอนของคนคุยใช่ไหมแล้วก็พัฒนาเป็นคนรัก แล้วก็ไปถึงขั้นนี้เลย สี่ไม้ ใช้เวลาร่วมกันเป็นคนรักคู่ครองในอนาคต เขาวาดฝันไปไกลแล้วนะ คุณพร้อมแล้วหรือยังล่ะ?